สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ผมมาส่งเหล็กคอยนะครับ เหล็กคอยเหล็กคอยนะครับ ผม เห็นไหมมันเป็นคอยดำนะครับ เหล็กคอยนี่ไม่ใช่ที่มีแต่เหล็กเหล็กบางๆนะครับเหล็กหนาก็มีนะครับ เห็นไหมหนานะครับเนี่ย เห็นบ่ครับ หนาครับได้พี่น้องเนี่ย อันนี้เหล็กหนานะครับ หนาตึกเลยนะครับ แต่ละม้วนนะครับ ผม เขาไม่กลัวฝนเลยรุ่นนี้ หนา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 ครับหนา ของผมมาส่งแค่สองมิลนะครับที่มาส่งกันนะครับ เห็นไหมสองมิลนะครับ คันละสามม้วนนะครับ ผมก็สามม้วนนะครับ แต่ผมจะพานี่นี่นี่นะครับสองมิลหมดนะครับ แต่รุ่นนี้รุ่นหนานะครับ เห็นไหมครับ นี่ตากฝนไว้เลยนะครับ ผม อันนี้น่าจะเป็นสามมิลนะครับสามมิลนะครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอนครับ เห็นไหมสามมิลนะครับ อันนี้สองมิลสามมิลสองนะครับ